สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนอ่านดาวนะคะ ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 1 ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตอนนี้การงานของท่านถึงจุดอิ่มตัว จุดที่ตัดสินใจขยับขยายอย่างเด็ดขาด ยอมเสียเพื่อไปต่อ ยอมเจ็บเพื่อโต การเงินมีเหตุให้ต้องใช้เงินออม ขยับขยายรูปแบบการออม เปลี่ยนจากออมไม่ได้ดอกผลเป็นอย่างอื่น ขายทองขายที่เล็กๆ ความรัก คนโสดอยู่ในช่วงตัดสินใจเด็ดขาดที่จะไปต่อ ระวังโดนหลอกเรื่องเงิน เสียเงินเก็บ คนที่มีคู่แล้วกำลังขยับขยายคิดแต่งงาน ลงขันร่วมกัน ออมเงินร่วมกัน สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุ แตกหัก กระแทก ให้เสียเงินโดยไม่คาดคิด ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน จังหวะดี จังหวะที่ใช่ แก้ปัญหาได้ถูกคนถูกจุดถูกเรื่อง ปลดล็อกที่มีอยู่ได้ เจอหุ้นส่วนหรือทีมงานที่ใช่ เคลียร์ปัญหาได้ การเงิน ปลดล็อกทางการเงินมีคนช่วยเหลือ จากที่มีปัญหาจะแก้ได้ ไปต่อได้ราบรื่น ความรัก คนโสด คุยหลายคน แต่จะมีคนหนึ่งที่คลิกที่สุด คนที่มีคู่แล้ว เจอคู่ที่เหมาะสม คู่สร้างคู่สมคู่ดี สุขภาพ มีหลายหมอ แต่จะเจอหมอคนเดียวที่รักษาได้ เจอหมอดียาดี ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานมีการฝึกอบรม การพัฒนาฝีมือ พัฒนาความรู้ การเตรียมเผชิญคู่แข่ง การเงิน มีการเก็บออมอยู่เรื่อยๆ มีการหมั่นลงทุนสม่ำเสมอ ไม่ประมาทในเรื่องของการเงิน ความรัก คนโสดพร้อมใจกายในการมีคู่อยู่เสมอ คนมีคู่แล้วเตรียมปะทะ มีเรื่องที่เก็บไว้รอพูดคุยรอเคลียร์ สุขภาพให้มันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน การสะสมงานที่ค้างไว้หรือมีการพักผ่อนพักงานพักร้อน สามารถเคลียร์ปัญหาได้ การเงินเคลียร์หนี้สินสะสางบัญชี ความรัก พร้อมจะเริ่มต้น มีความรักใหม่ๆ หรือ เป็นคนที่รักตัวเอง ถ้ามีแฟนแล้ว เป็นคนไม่สนใจใครสนใจแต่ตัวเอง เป็นคนเปิดเผย สุขภาพ ความร้อนมีพลังงานหยินหยางเยอะ ผมหรือหนังศีรษะมีปัญหา ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน ท่านทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยช่วยเหลือไม่เปิดเผยตัวตนออกมา ยังมีของดีที่รอเปิดเผย ยังโชว์ความสามารถไม่หมด การเงินมีคนแอบช่วยเหลือทางการเงิน มีผู้ใหญ่สนับสนุนทางการเงิน หรือขึ้นเงินเดือนมากกว่าปกติ หรือได้รับโบนัสมากกว่าปกติ ความรักคนโสดแอบรักคนอื่น หรือถูกแอบรัก คนที่มีคู่แล้วไม่แสดงออกแต่มีการเซอร์ไพรส์บ่อยๆ สุขภาพระวังโรคอ้วน ปวดเมื่อยแขนหลัง ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานควรอยู่นิ่งๆไปอีกสักพัก เหมือนจะเดือดร้อนมีปัญหา แต่ก็มีคนช่วย การเงินอยู่ในภาวะวิกฤต คับขันแต่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น มีเหตุให้ต้องจ่ายหนัก ของเสียของพัง ความรักคนโสดไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังอยู่นิ่งๆแบบเจ็บๆ คนมีคู่แล้วสาหัส ออกไปทางนิ่งๆ ระวัง มีการลงไม้ลงมือภายในครอบครัว ทางแก้ไขคืออยู่นิ่งๆ สงบสงบดีกว่า สุขภาพระวังอุบัติเหตุ ขาแขน หัว ใบหน้า เลือดตกยางออก แนะนำให้ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน งานมีคนควบคุมและคนถูกควบคุม ธุรกิจพึ่งพากัน ประคับประคองกัน การเงินมีการตกลงทางการเงิน มีพันธสัญญา ติดตามทวงหนี้ตามภาระผูกพัน ความรักคนโสดเจอคนไว้ใจได้ เจอคนเป็นผู้นำหรือตนเองเป็นผู้นำ คนที่มีคู่แล้ว มีผู้นำผู้ตาม มีการควบคุมและจำยอม จับมือกันแล้วพร้อมไปด้วยกัน สุขภาพระวัง มือข้างซ้าย นิ้ว เส้นเอ็น